เค้กไหมคะสามห้าสามอย่างร้อยค่ะ
เตรียมได้ไม่อยากเรียน
โอ้เพื่อนมามาเลยเพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าบ่มา
สิบหกบาทจ้ะ มามา ห้าสิบห้าบาท
เล่นปีโป่งมาก่อน งานมาอยู่ที่ของผม ร้อยสี่สิบ เบิ่งมันแก้วกัน ลองใช้ YouTube ก็ลง วิดีโอ
สี่สิบเลยครับไปใหญ่พี่หาชัยครับไปใหญ่ครับไปใหญ่ได้เลยครับ
เฮ้ยเราทำไม่รู้รู้
ใช่ไหมพี่โตเออเออเขาว่าอยู่
แล้วมันไปได้เฮ้ยนะมันเราเหลือป่ะ
เออ รู้แล้วรู้แล้วโอเค
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว
ไม่ชอบทุเรียน
ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ไม่กินอะไร
เหรียญเหรียญ
เบิ่งเอาเด้อ เอา
อันนั้นสีมันสดกว่าจ้ะ
เออ มาร้านตัวเดียวกัน
อันนี้สีไม่สด อันนี้สีมันไม่ค่อยแดงอันนั้นจะแดงกว่า ถ้าอันไหนสุกกว่าถ้าอันไหน อร่อยกว่ากันจะแดงกว่ารสชาติเดียวกันค่ะแล้วแต่คนชอบ แต่ไม่ได้กิน
สดๆเอาใบสดๆมาใส่
ฝั่งนู้นสองหวีสามสิบตรงนี้สองหวีสี่สิบสี่สิบบาทค่ะพี่
ไซส์มันเหมือนกันแต่สี
แห้งเหมือนกันเอาโค้ง
ไปเบิ่งเอา
โค้ง
เพื่อมันเอา
ถ้าหนูขายห้าสิบพี่เขาหนูขายไม่ได้หรอก
ไป
เพราะว่าสีเขาสดกว่า
อ่าเขาเปลี่ยนอันนี้ใหม่ล่ะลูกใหม่ล่ะ มีทั้งลูกทั้งอ่ะนี่ นี่นี่นี่ นี่
ทุเรียนมันยัง
สองโลไม่น่าจะมี
ไปด้วยปะเนี่ย
เอาเท่าไหร่ฝากกับไม่ให้เลือกครับ
นี่หยิบให้แล้ว ครึ่งโลอ่ะ ครึ่งโลค่ะ พี่มาวางก่อนได้มั้ย ของพี่สองโลนะคะค้ามันเอามาเก็บไว้ แปดสิบบาทนะพี่คนค่ะ
นะคะเข้ามา ค่ะ ลูกค้าใส่ถุงอะไรคะ
สั่งได้เลยค่ะ แปดสิบห้าบาท
ไม่ทันอ่ะเพราะอะไรคะ
เอาเอาเอา
ต่อไปไกลเลยต่อ
สั่งได้เลยจ้ะ ขอบคุณค่ะใส่ถุงอะไรคะ
ลองโลนึงขอก่อน
พี่มาใหม่
ไม่จ้ะน่าจะล้างตูด
ไม่น่าใช่เพราะว่าถ้าล้างตูดล้างเยอะถึงล้างได้
บาทจะลองใหญ่เลยที่เขียนมา บอกไปไกลก่อน
เออนี่ไหนดี
โลนึง
สองโลค่ะพี่แปดสิบบาท
อร่อยเดียวเหรอแม่ ใหญ่หน่อยเดียวไม่เอาใหญ่มากนะ
แปดสิบบาทจ้ะ
เปลี่ยนเอาโลครึ่ง ร้อนไหนร้อน โลครึ่งหกสิบแต่แม่ลองใจลอง
บ่เอาล่ะ
ฮะ
บ่เอาล่ะ เอาล่ะบ่
ไม่จะกลัวยัง
โอ้ย เอาจะครึ่งหนึงก็ได้ตัว
ยังเหมือนกัน